สวัสดีครับบังอยู่ตัวแทนจากร้าน Southern Marine Tech นะครับคลิปนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบนะความต่างนะครับโหมด Overlay ดาวสแกนกับโหมด ซาวเดอร์ ทั่วไปนะครับฝั่งนี้จะเป็น Overlay ดาวสแกนนะ ตัวนี้ก็คือโหมด ซาวเดอร์ ทั่วไปนะแต่เราจะขึ้นกองนะฮะ เราเรเนี่ยก็คือเราเวลาเรายิงแล้วนะเราไม่ต้องเปิดหน้า GPS นะฮะเราดูที่ลูกศรหัวเรือได้เลยนะว่ามันชี้อยู่ทางไหนนะ เราขึ้นกองได้เลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ขึ้นบนกองแล้วนะฮะนี่ก็คือโหมด Overlay ดาวสแกนนะครับกองหินธรรมชาตินะนะฮะนี่คือกองหินธรรมชาตินะฮะโหมด Overlay ดาวสแกนเนี่ย ก็จะเห็นนะฮะกองหินธรรมชาติแบบนี้นะฮะส่วนโหมด ซาวเดอร์ ทั่วไปเนี่ยก็จะเห็นสีแดงประมาณนี้นะครับนี่ก็คือเชื้อปลานะ นะครับนี่คือความต่างในสองโหมดนี้นะฮะ โหมด Overlay ดาวสแกนนี่ก็คือโขดหินธรรมชาตินะฮะแล้วก็นี่ก็คือลูกศรที่เรายิงไปกองนี้นะมันชี้ไปที่ข้างหลังท้ายเรือของเรานะก็คือว่าเราไม่ต้องเปิด นี่หน้าดาวนะครับเราเปิดหน้าซาวเดอร์เนี่ยเรายิงดาวเราก็แค่ดูแค่ลูกศรนี้ตัวเดียวมันก็เดินทางไปได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราจะต่อไปด้วยนะครับการผสมสีในโหมด Overlay นะครับให้เรากดที่นะฮะกด ตกลงนะ แล้วไปที่ เมนูเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เราไปเลือกสีพื้นก่อนนะฮะว่าเราจะเลือกสีอะไรนะสมมติว่าเราจะเลือกสีพื้นสีดำนะฮะ สีดำนะ แล้วเราไปเข้าในโหมด Option Overlay ดาวสแกนอีกครั้งนะฮะ แล้วก็กด Option Overlay นะ มันก็จะมีสีให้เราเลือกอีกชั้นหนึ่งนะฮะเราก็เข้าไปกดตกลงนะฮะเราก็ไล่สีดูนะ ว่าเราชอบนะสีไหนนะ ครับแล้วก็ไล่กันดูนะนี่ก็คือวิธีการไล่สีนะฮะ ว่าเราชอบสีไหนนะ นะครับ จะมีสี เยอะเลยนะครับนะเราก็ไล่กันดูนะครับว่าเราชอบสีสไตล์ไหนนะ นะครับก็คือ เรา ไล่สีพื้นก่อนครั้งหนึ่งนะฮะ ไล่สีพื้นก่อนครั้งหนึ่งเปลี่ยนสีเลือกสีพื้นนะฮะแล้วก็เรามาไล่สีในโหมด Option Overlay ดาวสแกน นะครับ ไล่จากสีที่หนึ่งนะ นะครับ เราชอบสีไหนนะก็ เลือกนะฮะตามใจชอบได้เลยนะครับSee you.